จังหวัดน่าน ประกอบพิธีสมโภชพระธาตุแจ้แห้ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2564 ตะวานี้ตี้พระอุโบสถวัดพระธาตุแจ้แห้ง พระอารามหลวง ตำบลม่วงตึ๊ด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน นายนิพันธ์ บุญหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พุทธศาสนิกชน และก็ประชาชนชาวจังหวัดน่านนะเจ้า ได้ไปประกอบพิธีสมโภชพระบรมธาตุแจ้แห้ง ทำพิธีถวายพระพรชัยมงคล ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในวโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 43 พรรษา ในวันตี้ 3 มิถุนายน 2564 ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อตั้งจิตอธิษฐานถวายพระพรนะ ขอหื้อพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทรงเป็นพระมิ่งขวัญของพสกนิกรชาวไทยตลอดกาลนาน สำหรับพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนาครั้งนี้ ก็เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในวโรกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 43 พรรษา อีกทั้งเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักตี้พสกนิกรชาวไทยร่วมมือร่วมใจ๋กั๋นพิทักษ์ฮักษา หื้อเกิดความสถิตสถาพร โดยมีข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ป้อก๊า ประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านเข้าร่วมพิธีจ๋ำ